สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวครับวันนี้ มาดูรถแบกรถเกี่ยวหน่อย เทรลเลอร์คันนี้วู้หล่อเหลาครับ โอ้ FC เจ้าฟูโซ่ครับผมทักทายด้วยนะครับ ฟูโซ่หัวปลาดุก ทีมงานเสี่ยยงค์ครับผม หรือว่าซับพยงนะครับ จากสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับผม อู้ ดูบังโคลนครับโหดโหด ดุดันดุดัน สร้างจากสทวีทรัพย์งามขำนะครับ นิว 2022มาดูหางเขาครับ สุดจัดสุดจัด โอ้ดูท่อครับ โมก๋วยเตี๋ยว 1 2 3 4 5 5 ใบครับ โอ้มิดลิน6 ตัว สุดจัดสุดจัด โอ้ ดูท่อภายในกี่นิ้วครับนี่4 นิ้วหรือ5 นิ้วครับนี่ภายใน เดินท่อออกมาแล้วก็จะมีปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ5 ใบนะครับสุดจัดโอ้โห ลั่นลั่นครับแบบนี้ไม่ธรรมดา มาดูด้านท้ายครับ โอ้หาง อันนี้เลนนี้เขาจะแปะเอานะครับเพื่อนๆใส่น็อตแปะเอาครับ น็อตเบอร์12ครับแปะแผ่นเลส ความหนาน่าจะประมาณ เท่าไหร่นะครับประมาณนี้2 มิลได้ไหมครับ ขนาดนี้ แผ่นเลส นี่มาชมอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้บันไดครับผมบันได หนามากครับ บันได น่าจะ4 นิ้วครับ ขาบันได เป็นเหล็ก อะไรครับแบบนี้เขาเรียกเหล็กอะไรครับ เหล็กรางประกบใส่กันหรือเปล่าครับ เหล็กรางประกบใส่กันนะครับ2 ตัว4 นิ้วครับ ฝั่งแจ่มฝั่งนี้ตัวใหญ่ครับฝั่งนี้ตัวใหญ่ หม้อใหญ่ครับฝั่งนี้ หม้อน่าจะ เท่าไหร่ครับขนาดนี้15 นิ้วหรือเปล่าครับหม้อขนาดนี้ ลูกเบลเลอร์ครับลูกเบลเลอร์ สทวีทรัพย์งามขำนะครับ นิว 2022หล่อจัดครับ หัวปลาดุกคันนี้ เม็ดลิ้นใหญ่ครับ4ตัว ของแท้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับเพื่อนๆ ของแท้หรือ ยังไงผมไม่แน่ใจครับดูแต่ว่ารถเทรลเลอร์คันนี้มันหล่อมากครับ ทรัพยงครับ บุญประกอบการช่าง นี่ครับ สติ๊กเกอร์ครับ มาจาก สอบถามทางด้านเถ้าแก่นะครับมาจากสรรบุรีนะครับผมจังหวัดชัยนาท พามาชมเทรลเลอร์หล่อๆครับผม พอเป็นแนวทาง FC ของฟูโซ่ครับ เครื่องคันนี้ สอบถามมาแล้วครับว่าน่าจะเป็น 6M60 นะครับ240 แรง อันนี้ครับ เขาเรียกไม้อะไรครับนี่ไม้กระทาป่ะ เจ้า ครับ ผมก็พามาชมพอเป็นสังเกตครับผม เจอรถหล่อๆผมก็ถ่ายให้ได้รับชมครับ อันนี้เทรลเลอร์10 ล้อนะครับผมมิตซูบิชิฟูโซ่ 6M60 นะครับผม หรือว่าเจ้าหัวปลาดุกครับ หล่อจัดหล่อจัด ครับ พามาดูพอเป็นสังเกตนะผมพอหอมปากหอมคอครับ สำหรับเพื่อนๆ10 ล้อเพื่อนๆรถบรรทุกนะครับผม FC ฟูโซ่นะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะได้ไปถ่ายทำรถเกี่ยวกันต่อครับผม ในคลิปต่อๆไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจในช่องของผมด้วยนะครับล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ